ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยค่ะเฮ็ดหยังมันก็เมื่อยหมดอะจ้ะอยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจบ่สิ่งที่เราเฮ็ดมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะเฮ็ดอิหยังแหมจ้ะจั่งแอ๋วขุดบ่อนี่ค่ะแอ๋วถามว่าเมื่อยบ่แอ๋วก็เมื่อยค่ะแต่ว่าเราตั้งใจว่าเราอยากเลี้ยงถ้าเราถามว่ารอรอหยังรอรอมื้อนั้นรอมื้อนี้เฮ็ดมื้อใดแล้วมันจะได้มื้อใดค่ะแอ๋วก็คือตั้งใจว่าเออเราก็ต้องเฮ็ดให้ได้ตามที่เราอยากเฮ็ดคือถ้าลงมือทำคือคำตอบถ้าเราลงมือทำปั๊บเราก็สิได้สิ่งที่เราต้องการค่ะคือจุดประสงค์แอ๋วคืออยากเลี้ยงปลาแล้วก็อยากขุดเอง
โอ้ยละบุญเอ้ยละบุญเอ้ยเพิ่นว่าบุญเหลือล้นเกิดเป็นคนนี่มันมวนเศรษฐกิจพอเพียงมีความสุขล้วนล้วนบ่เป็นหนี้เพิ่นผู้ใดใส่นวลนวลเออเออเอยโอ้ยโอ้ยลันนา
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ นี่บ้านนิวสิบห้าพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ สวรรค์น้อยๆบนดินนะครับเด้อของคุณครูธันวลัยศรีเชียงสาว่าครูแอวครับ พิกัดบ้านผาขามตำบลบริบูรณ์อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นนี่ครับเจ้าของแปลงครูแอวสวัสดีครับ
ค่ะพี่นิวสวัสดีค่ะ
โอ้สวรรค์น้อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไม้บ่ส้นนี่ครับเนี่ย
โซนนี้เฮ็ดใหม่จ้ะพี่นิว
บ่
ค่ะ
คือเฮ็ดดีแท้
โซนนี้จะเป็นไอ้เมื่อก่อนปลูกกล้วยไข่นะคะค่ะเราบัดทีนี้กล้วยไข่มันก็จะเป็นสามร่องอะจ้ะทีนี้ก็เลยเขาก็เลยว่าถ้าเขาปลูกแต่กล้วยไข่เขาก็คือสิได้กินแต่กล้วยนะคะทีนี้ก็เลยมีความคิดว่าเขาลองแบบบ่อร่องตรงกลางเป็นบ่อกล้วยเขาก็เลยลองทำลายตรงบ่องกลางมาเฮ็ดเป็นบ่อสี่เหลี่ยมเลี้ยงปลามันสิบ่ดีกว่าบ่น้อก็เลยวาจั่งซี้มาจ้ะ
โอ
<laughs> จ้ะ
้
ทีนี้ก็เลยลองมาเฮ็ดจั่งซี้นะจ้ะเอาบักจกมาขุดเด้อค่ะบักจกมาขุดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะมันกว้างยาวเขาก็วัดตามร่องกล้วยเลยค่ะสามร่องสี่ร่องค่ะเขาเลยบ่อหนึ่งนะคะค่ะเขาเอาเข้ามาปักก่อนนะคะแล้วเขาก็ค่อยเอาปลาดุกมาใส่นะคะ
โอ้ในนี้มีปลาดุกความบ่
ค่ะเลี้ยงปลาดุกในนาข้าวคือกับแบบว่าไอ้เพิ่นมุมอื่นนี่ปลาดุกก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะ
โอ้นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะปลาดุกค่ะ
โอ้นี่ปลาดุกเพิ่นครับพี่น้อง
ค่ะอันนี้เป็นอาหารไก่ไข่มันจะจมค่ะก็เลยไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
อืมตัวใหญ่เติบแล้ว
ค่ะเขาจะ ค่ะหนึ่งเดือนค่ะประมาณนี้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะหนึ่งเดือนใหญ่เลยด้วยค่ะหนึ่งเดือนใหญ่ประมาณสองนิ้วแล้วค่ะ
ครับ
จากตัวละบาทค่ะหนึ่งเดือนค่ะ
สุดยอดไอเดียขุดบ่อปลาในร่องกล้วย
ค่ะ
สรุปแล้วบ่อนี่กว้างจักเมตรเนี่ยครับสามบ่
กว้างกว้างสามเมตรค่ะ
ประมาณเนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ยาวก็ยาวอันนี้ก็แล้วแต่เฮา
แล้วแต่เฮาค่ะ
ครับมีจักบ่อครับทางนี้
ทางนี้มีอยู่ห้าบ่อค่ะ
ครับ
สี่ห้าห้าบ่อค่ะ
บ่อปลาหาบ่อ
ค่ะ
หันมาทางหลังนี่กับบ่อบ่อหอย
บ่อหอยเชอรี่สีทองค่ะ
ครับจักบ่อนี่ครับ
สามบ่อค่ะ
โอ้ตัวนี้กับบักจกขุดคือกัน
ค่ะ อันนี้ก็บักจกขุดค่ะ
ครับความลึกหลายปานใด
ความลึกกับหัวเข่าหนึ่งนี่นะคะ
โอ้เพียงเข้าเพิ่นบ่เนี่ย
เพราะว่า ค่ะ เพราะว่าตอนที่เราขุดเราก็ลงไปในบ่อเสร็จแล้วเราก็ว่าพอหัวเข่าเราก็พอแล้วล่ะเนาะเราเมื่อย <laughs> ก็เลยได้ประมาณนี้ค่ะ
โอ้ครับ สามสิบสี่สิบเส้น
ค่ะ
ไปเดี๋ยวยางไปชมทางนี้เฮา
ค่ะ
โอ้สุดยอด สุดยอดไอเดียนะครับพี่น้องเด้อ
ไงครับ
ขุดบ่อปลาอยู่กลางร่องกล้วยนะครับ เขาท่าแห้งประหยัดงบประมาณเนาะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเราใส่บักจกขุดไหมค่ะ
ครับ ขุดอยู่จักมือครับ
ขุดนี่บ่อหนึ่งน่าจะสองมื้อจ้ะ หลังจากเลิกโรงเรียนเราก็มาขุด ได้ใช้เวลาสองมื้อค่ะ แต่ละบ่อค่ะ
โอ้ใส่เวลาว่างหลังเลิกเรียน
ค่ะ หลังเลิกเรียนมาขุดค่ะ
ครับ บ่อละสองมือ
ค่ะ
ขุดตอนแรง
ค่ะ
นะครับเนาะ
มันค่อยบ่ร้อนค่ะ
เอาบานนี้พ่อขุดแล้วแล้วบานนี้ ก็เปิดน้ำน้ำน้ำบาดาลบ่ครับใส่
จ้ะ เปิดน้ำบาดาลนี่แหละจ้ะใส่ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวมาปักจ้ะ เอาข้าวมาปักได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละค่ะ สองอาทิตย์เราก็เอาปลาดุกมาปล่อยเลยจ้ะ
ครับ
ค่ะ ข้าวมัน
น้ำ น้ำเพิ่นอยู่เลยบ่ครับ
ค่ะ อยู่เลยจ้ะตั้งแต่มื้อแรก
โอ้ พอสังเกตเบิ่งนี่ดินจะเป็นคล้ายๆดินเหนียวบ่ครับ
ค่ะ ดินเหนียวปนทรายค่ะ
ดินเหนียวปนทราย ขุดแล้วเปิดน้ำใส่เอาเขามาปัก
ค่ะ
อืม นี่เขานี่สิประมาณโดนไปไหนแล้วครับนี่จักเดือนแล้วนี่
สองเดือน
สองเดือนแล้ว
เพราะว่าเอาเฮ็ดอยู่นี่ได้เดือน ปล่อยปลาดุกได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
ครับเขาประมาณสองเดือน
ข้าวก็ บ่ทันได้ฮอดสองเดือนมั้งค่ะ
เดือนกว่าป่ะนี่ครับ
ค่ะเดือนกว่านี่ล่ะค่ะ
โอ้แต่ว่าลำต้นใหญ่แห้งนะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเอาก็ปล่อยปลาดุกได้เพิ่งได้เดือนเดียวไหมค่ะ
ครับ
แล้วเตรียมพื้นที่เอาข้าวมาปักอยู่กับประมาณสองอาทิตย์ แล้วก็เอาข้าวมาปักได้สองอาทิตย์ก็หนึ่งเดือนกับอีกสองอาทิตย์แม่จ้ะ
ลำต้นตรงใบตั้ง
ค่ะ
ครับใส่หยังให้เพิ่นกินเพิ่นคือใส่ปุ๋ยหยังเขาเนี่ยครับ
เอาใส่ปุ๋ยนิ้วทีมาฉีดมาจ้ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ใส่นิ้วที่ฉีดพ่น
ค่ะ ใช้นิ้วที่ฉีดพ่นจ้ะ
ฉีดไปยักเทือนี่ครับ
ตอนนี้ฉีดได้เทื่อเดียวค่ะ
โอ
ค่ะ มัน้ก็เลยเริ่มเขียว
ใบตั้ง
เขียวปิดเลยค่ะ
กอใหญ่แห้งนะครับเนาะ
ค่ะ เราแค่ปักกอละสองต้นนี่จ้ะ กอละสองต้น
โอ้แม่นว่าครับ
จ้ะ แล้วขยายค่ะ
กอละสองต้น
ค่ะ กอละสองต้น
โอ้จะว่าผุดนะครับแต่กอดีแห้ง
เพราะว่า ค่ะ ค่ะ
โอ้สุดยอดนะครับเด้อนี่ โอ้เลี้ยงปลาดุกได้หนึ่งเดือนบ่อนี่ลงไปยักโตครับผู้
หนึ่งพันตัวค่ะ
พันโตเพิ่นว่านี่ครับ
ค่ะ หนึ่งพันตัว
โอ้เอา ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจังไดเนี่ยครับนี่มองนี่
อันนี้ก็ปลาดุกนี่ หนึ่งพัน ตัวนี่คงจะกินบ่หมดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วแอลก็ว่าถ้าเหลือกินแล้วก็เอาไปไว้ขายจ้ะ ก็ขายในหมู่บ้านนี่แหละจ้ะ หมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านใหญ่แม่จ้ะ หาหมู่บ้านรวมกันแม่จ้ะ เสร็จแล้วก็ถ้าเฮาไปขายในหมู่บ้านก็คงจะโอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือเฮาก็เลี้ยงก่อนนะคะ ให้เขาใหญ่แล้วค่อยสิไปขายค่ะ ปลาดุกเราเพิ่งจะได้หนึ่งเดือนเองอะจ้ะ
ครับ
แล้วก็
เอาวิธีการหาตลาดเฮียงใดบอกพี่น้องหน่อยครับหาไว้แล้วบ่
<laughs> วิธีการหาตลาดตอนนี้เอากะมันจะเป็นหน้าเมียพยาบาลอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยจ้ะ เป็นญาติพี่น้องกันจ้ะ ทีนี้เออก็เลยบอกว่าน้าเออเลี้ยงปลาดุกเด้อจ้ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ บัดทีนี้น้าเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวนะคะ เฮ็ดกับข้าวในงานศพเนี่ยหรือว่าน้ามีงานมีหยังเนี่ยเพิ่นก็จะเฮ็ดกับข้าวนะคะ ก็เลยว่าเอาปลาดุกมาให้น้าแหน่น้าเออเพิ่งเลี้ยงได้เดือนเดียวเองจ้า <laughs> เอ้านึกว่าใหญ่แล้วว่าสิบอกว่ามาให้เฮ็ดกับข้าวเนี่ยจ้ะ
โอ้เว้าง่ายๆคือเฮาไปเว้าให้
<laughs>
อ่าคนที่เพิ่นกว้างขวางในจังน้อยฟัง
จ้า
ครับว่าเฮาเลี้ยงปลาดุกเด้อ
จ้า
พอเว้าให้เพิ่นฟังซ้ำนั้นเพิ่น
สั่งแล้วค่ะ
สั่งเลย
<laughs> ค่ะ
เว้าเล่นนี่ซื้อปลาดุกบ่ทันใหญ่
ปลาดุกว่าได้ไง
<laughs> อ๋อเด้อมาแล้ว
ออเดอร์มาแล้วค่ะ
นี่บ่ยากเด้อครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ก็ว่าง่ายๆเฮาก็เริ่มต้นจากชุมชนเนาะครับเนาะ
ค่ะ เริ่มต้นจากชุมชนจ้ะ
เริ่มต้นจากชุมชนจากคนไกลโต
ตลาดอยู่ใกล้บ้านนะคะ
ครับนี่ฟังนี่ก็โอ้หลากหลายแห่งนะครับพี่น้องนี่ครับพุ่นนะผักขาผักขาบักนาวตัวนี้ก็บักอิหยังอะแม่ทับทิมทางนั้นก็บักนาวนะครับแต่ละบ่อนี่สิสีลึกซ้ำกันเลยบ่ครับครูแอล
อ๋อ ไล่ระดับจ้ะ
ครับ
จากนู่นจะไม่ลึก อันนี้คือบ่อที่สองต้องลึกกว่าเก่า เพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนไอ้ปล่อยน้ำลงมาค่ะ บ่อที่ต่อไปก็จะลึกกว่าเก่าอีก <laughs> ค่ะ
บ่ครับ โอ้บ่อบ่อนี่สิลึกก็ลึกกว่าหัวเข่าที่สันน่ะ
ค่ะ อันนี้บ่อนี้ลึกกว่าหัวเขา
บ่อนี่เลี้ยงปลาหยังครับ
อันนี้จะเป็นเลี้ยงปลาเข็งหมันจ้ะ ปลาเข็งชุมพรนะคะ
ปลาหมอ
ปลาหมอชุมพร
จักโตครับ
หนึ่งพันตัวค่ะ
หนึ่งพันโตคือกัน
ค่ะ แต่ว่ามันนี่มันหอนหอนมันก็ลงไปค่ะ มันบ่ขึ้นมา
ครับความยาวนี่ก็สิประมาณห้าหกเมตรเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สิประมาณนั้นนะครับพี่น้องห้าหกเมตรนะครับเด้อความยาวความกว้างสามเมตรลึกก็ตัวนี้ประมาณห้าสิบเซนบ่บางหันสี่สิบเซนเพิ่นว่าสามสิบสี่สิบนะครับแต่ว่าบ่อนี่ก็ต้องลึกกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ปลาปลาเข็งเพิ่นมาเล่นน้ำตัวนี้ได้จักเดือนหรอครับ
พร้อมกันค่ะ
ลงพร้อมกันเลย
เดือนหนึ่ง หนึ่งเดือนค่ะ ซื้อมาพร้อมกันค่ะ
โอ้เวลาปล่อยน้ำออกนี่ป้องไหนครับนี่บ่
ค่ะ เออก็จะมีท่อปล่อยน้ำออกค่ะ
นี่เด้อครับพี่น้องเด้อเพิ่นสิฝังท่อไว้
ค่ะ ค่ะ
ก็ปล่อยออกหนีเลยนะครับเนาะ
ค่ะ ฝังท่อไว้ทุกบ่อเลยจ้ะ
เอาตั้งแต่ขุดมาสองเดือนปล่อยน้ำออกจากเทื่อแล้วครับ
ช่วงนี้บ่ทันได้ปล่อยออกค่ะ เพราะว่าฤดูฝนค่ะ
โอ้ เนี่ยเพิ่นบ่เน่าบ่ครับน้ำ
บ่ค่ะ แล้วปลามันก็บ่ใหญ่อีกอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำใสเด้อจ้าเพราะว่าเราเอาจอกเอาเนี่ยค่ะผักตบชวามาใส่เพราะว่าสร้างบรรยากาศให้เพิ่นเวลายามมื้อเว็นเพิ่นก็จะมาสูดได้ค่ะ มันร้อนเด้ค่ะ นี่เพิ่นก็สิมาอาศัยร่มอยู่ในนี่แอวปรากฏว่าแอวผักตบมาใส่เนี่ยจ้ะน้ำใสเด้อค่ะ
โอ้โห
น้ำใส
โอ้ว่า
รากผักก็ดี
จัดอันใส่วิธีธรรมชาติจัดการ
ค่ะ
จัดการดูแล
ค่ะ
ครับนี่บ่อนี่บ่อนี่นี่บ่ฮ้อนแน่นอนเนาะครูเนาะ
ค่ะบ่ร้อนค่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่นเขียวแห้งครับนี่ครับ เขาก็สีซอยบังแดดนะครับแล้วก็สีมีอันจอกนะครับเนาะ
ค่ะ
มีจอกกุหลาบมีแหนแดงเพิ่นปล่อยใส่น้ำกันเด้อครับนี่ครับพี่น้องเด้อ เขาเขียวงามครับเพราะว่าใส่นิ้วที่นะครับเด้อพี่น้องก็ลองเอาไปใส่เบิ้งเนาะครับครูครับ
ค่ะใส่ ค่ะ
ประหยัดครับเป็นอินทรีย์พร้อมนะครับเบิ้งเบิ้งน้ำขั้นแท้เพิ่นก็กล้วยกำลังใหญ่ทั้งนั้นกับบักทั่วนะครับนี่ การหาตลาดเพิ่นก็บอกแล้วนะครับ บานเอ้าบ่อที่บ่อที่สี่
บ่อที่สี่
ครับเลี้ยงอย่างเหนียว
อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกเหมือนกันจ้ะ
ครับ
ค่ะ
แต่
สลับกันกับปลา เพราะว่าขุดแต่ละบ่อก็คือเราซื้อปลาดุกมาใส่ ขุดบ่อนั้นก็ซื้อปลาไอ้เค็งมันมาใส่จ้ะ ขุดบ่อนี้ก็เป็นปลาดุกมาใส่สิมาจ้ะ เพราะว่าเราขุดเราขุดเสร็จแล้วเราปรุงปรับปรุงให้แต่ละบ่อเสร็จแล้วเราก็ซื้อปลามาใส่จ้ะ
อ๋อ
ค่ะบ่แม่นว่าเราซื้อมาพร้อมกันแล้วก็ขุดทีเดียว เราขุดทีละบ่อจ้ะ
เฮ็ดไปเทื่อละบ่อ
ค่ะเฮ็ดไปทีละบ่อ
โอ้ ครับเฮ็ดแบบว่าค่อยๆเฮ็ดเฮ็ดจากเล็กไปใหญ่
ค่ะ
บ่อนี่แสดงว่านี่กับ เขาบ่ทันแตกก่อ
ค่ะ เพราะว่าเราเอาไอ้ข้าวมาแซมค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เพิ่งน่าจะได้สองอาทิตย์ค่ะ
โอ้สองอาทิตย์บ่นี่
ค่ะ เขาก็เลยเพิ่งจะ
โอ
ประมาณนี้ค่ะ
้นี่สุดยอดนะครับพี่น้องเด้อ
ได้จ้ะ
ข้อดีของการเฮ็ดจังซี่ก็คือปลาเฮาก็บ่ได้ซื้อพร้อมกัน
ค่ะบ่ได้ซื้อพร้อมกันจ้ะ
ครับผม
บ่ได้ลงทุนพร้อมกัน
โอ
เราต้องเฮ็ดบ่อเสร็จก่อนพร้อมที่จะเอาปลามาลงเราค่อยเอามาลงจ้ะ
้ ครับ
ค่ะ
ปลาดุกซื้อตัวจักบาทครับ
ตัวละบาทจ้ะ
ตัวละบาท
ค่ะ
ปลาปลาเข็งเนี่ยครับบัดนี้
ตัวละบาทเหมือนกันจ้ะ
ปลาเข็งกับตัวละบาทอ๋อแต่เพิ่นก็ใส่วิธีการทยอยซื้อนะครับพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะทยอยซื้อจ้ะ
ครับพุ่นบักนาว ตัวนี้ก็หนึ่งพันบาทปลาเข็ง ตัวพุ่นก็หนึ่งพันบาทปลาดุกนะครับเด้อ หลังเถียงหน่อยนะก็ หอยเชอรี่
ค่ะ
เชอรี่สร้างรายได้ นะครับ
ค่ะ
อาหารให้เพิ่นจังไดครับนี่เช้าแลงบ่
อาหารนี่ให้แต่ตอนแลงจ้ะ
ครับ
ให้แต่ตอนแลงตอนนี้มันก็จะลงข้างล่างค่ะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ
อืม
ค่ะตอนแลงเราย่างมาสิจ้ะเริ่มเรียนมาก็สิลงมาฮอดปลาดุกก่อนค่ะ ในบ่อปลานี่ค่ะ มาฮอดปั๊บจอดรถได้ปั๊บย่างลงมาเบิ่งปลาก่อนเลยค่ะ ย่างมาปั๊บได้ยินเสียงคนย่างสิเพิ่นก็จะแล่นมาค่ะ เหมือนกับรู้ว่าเราต้องให้อาหารไหมคะ
ครับ สวบกุบกับกุบกับ
ค่ะจอบจุบจับจุบจับรอเลยค่ะ ค่ะ
เอาตั้งแต่เลี้ยงมานี่สามสี่บ่อนี่มีตายบ่ครับ
บ่ทันได้เห็นตายนะคะ มันก็บ่ถ้าเกิดว่าปลาทุกชนิดถ้าตายจะลอยขึ้นเนาะค่ะ
ครับ
บ่ลอยค่ะ
ตัวนี้บ่มีเลยเนาะ
ค่ะ
แสดงว่าบ่อนี่นี่ก็สีลึกกว่าบ่อที่สอง
ค่ะ ลึกกว่าค่ะ
โอ้ บ่อนี่ลึกกว่าเด้อครับ พี่น้องเด้อนี่ เพราะว่าเวลาปล่อยน้ำเวลาจัดการมันก็สิสะดวกนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวนี้ยังสดๆร้อนๆอยู่
อันนี้น่าจะได้อาทิตย์เดียวค่ะ
ครับ
ค่ะ
เบิ่งสีน้ำนี่ยังบ่ทันบ่ทันใสปานใดนะครับเนาะ
ค่ะ เพราะว่าเขาก็มันเพิ่งจะได้อาทิตย์เดียวแล้วก็ฝนตกน้ำจ้ะ อันนี้จะเป็นปลาดุกน้อยค่ะ
โอ้นี่ก็ปลาดุกอีก
ค่ะ เพิ่งมาใส่ได้อาทิตย์เดียวนะคะ
เออตัวน้อยอีหลีตัวละนะครับเนาะ
ค่ะตัวละบาทค่ะ
ประมาณซ้ำนิ้วก้อย
ค่ะ
ครับ
มันเป็นอาหารไก่ไข่ค่ะ มันก็เลยจมก็เลยบ่เห็นปลา
เอาอาหารไก่มาให้ปลากิน
ไอ้พอดีปลาดุกอาหารปลาดุกมันหมดค่ะก็เลยเอาอาหารไก่ไข่มาให้ <laughs> หมุนเวียนค่ะ ก็คือแบบ
<laughs>
ไอ้เกื้อกูลเขามีอาหารไก่ไข่เขาก็กินด้วยกัน
ครับ กินน้ำกันได้
กินนำกันได้ค่ะ
<laughs> บ่ผิด
<laughs> บ่ผิดค่ะ
กฎหมายนะครับเป็น
ค่ะ
<laughs> นี่ตัวนี้น้ำเริ่มใสแล้ว ตัวนี้สองอาทิตย์ตัวฝุ่นกับสิบ กับสีต่างกันไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้บ่อสุดท้ายนี่ได้อาทิตย์เดียวนะครับ เขาท่าแห้งครับเด้อ การลงทุนเพิ่นก็บอกแล้ว สิหนักไปทั้งค่าปลาตัวละบาท
ค่ะ
นะครับเนาะบ่อนี้ก็พันหนึ่ง
ค่ะ อันนี้ก็พัน
ครับ รวมเบ็ดเสร็จแสดงว่าอยู่นี่นี่มีปลาดุกสามพันโต
ค่ะ
ครับ ปลาปลาเข็งพันโต
พันตัว
โอ้โห
อันนี้ก็กำลังเตรียมทำไปอีกจ้ะ
ครับ โอ้นี่บ่บ่อสุดท้ายนี่บ่
ค่ะ
เตรียมเฮ็ดไปอีกบ่เนี่ย
ค่ะ ก็คือที่บอกอะค่ะ จะเป็นร่องกล้วยสามร่องค่ะ ทีนี้เขาก็เลยทำลายร่องกลาง เขาก็มาเฮ็ดเป็นรูปสี่เหลี่ยมจ้ะ แล้วก็จากที่เป็นบ่อร่องกล้วยแบบซี่ ถ้าเขาหันกลับมาก็จะเห็นเป็นบ่อหอยบ่อปลาแบบนี้
โอ้นี่นะครับเนาะ
ค่ะ
หันกลับมาทางนี้สิเป็นบ่อปลาสวยงามเลย
ค่ะ
โอ้สุดยอดไอเดีย
ค่ะ
จากที่สิได้กินแต่กล้วยอย่างเดียว ครับกล้วยก็แปดเดือนจังสิได้กิน
ค่ะ
แปดเดือนเก้าเดือนสิบเดือน บาดพ่อมาเลี้ยงปลานี่นี่สองสามเดือนนี่กินได้เลยนะครับเนาะ
จ้ะกับผสมผสานจ้ะ
โอ้ โอ้นี่คือเริ่มขุดแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็จะขุดไปเรื่อยๆค่ะ
ก็คือเอาขุดร่องกลางออกเลย
ค่ะขุดร่องกลางออกเลยค่ะ
โอ้บ่น่าเชื่อเด้อครับนี่พี่น้องครับขุด
ใส่บักจกขุด <laughs> ขุดเองค่ะ
ขุดเองเลย
เลิกโรงเรียนมาก็ขุดค่อยขุดแต่ละน้อยค่ะ
ปาดเอาบ่อนี่กะว่าสิใช้เวลาจักมื้อนี่ครับ
สองมือจ้ะ
สองมื้อ
ค่ะ
โอ้ยสุดยอดว่ะครับพี่น้องใช้เวลาสองมื้อ
ค่ะ
แต่ว่าก็โชคดีขึ้นในยามนี้มันขุดขุดบ่ยาก
ค่ะ มันขุดง่าย มันเป็นดินทรายปนดินเหนียวไหมจ้ะขุดง่าย
ครับ แช่น้ำยังสิแห้งคัก
ค่ะ
ขุดแล้วก็โยนขึ้นน้ำคู่นี่บ่ครับ
ค่ะ ขุดแล้วก็เราก็ปรับขอบๆให้สวยงามให้เรียบๆอาจารย์เงินโยนขึ้นข้างๆจ้ะ
ครับน้ำก็เอาไว้นี่ละ
น้ำก็ไว้นี่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตัวนี้นี่สิลึกกว่าหมู่เด้นี่
ค่ะ มันก็จะลึกไปเรื่อยๆค่ะ ลึกไปเรื่อยๆ
ครับ อันนี้สิตั้งเป้าไว้สิลึกจักเส้นนี่ครับเอา
เมื่อกี้ก็สิประมาณหัวเข่าแล้วเนาะค่ะ ก็สิขึ้นมาหน่อยนึง
ครับ
<laughs>
โอ้
เพราะว่ามันก็ไล่ระดับแม่จ้า
สิ
เขาก็ต้องเอา
ครับ
จากต่ำมาไปเรื่อยๆขึ้น
ตัวนี้สิหกสิบเจ็ดสิบพุ่นได้นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
โอ้ เลี้ยงปลาอันนั้นปลาปลานิ่นปลาหยังได้สบายเลย
จ้ะ ก็ว่านี่ก็ว่าจะเอาปลานิลมาลงค่ะ ให้มันผสมผสานหลายๆปลาค่ะ
ครับ มีทุกอย่างเลย
ค่ะ
เอาเหลือ อู้พุ่นยาวไปฮอดพุ่นบ่ลองกล้วย
กะว่าสิขุดฮอดพู้นล่ะค่ะ
สิขุดฮอดพุ่นนะ
ค่ะ ขุดไปเรื่อยๆค่ะ
เอ้ย เหลือสิอยู่ประมาณว่าสิห้าสิบเมตรอยู่แล้วนะครับเนาะ
ค่ะ
ห้าสิบหกสิบอยู่แล้วครับพี่น้อง
ฮอดต้นแบบ ฮอดพู้นน่ะค่ะฮอดต้นไม้ข้างหลังที่
ครับ พุ่น พุ่นต้นมะม่วงพุ่นบ่ครับ
ค่ะ เพราะว่าที่ฮอดพู้นน่ะค่ะ
ปาดพูดแต่ว่าถ้าเฮ็ดถ้าขุดหมดนี่อ้ายว่าสุดยอดเลยเด้นี่เนาะ
ค่ะ
ปลาสิหลาย
ก็มีได้หมุนเวียนแหน่ค่ะ เหลือกินก็ขายค่ะประมาณนี้
ครับ เอาในความรู้สึกความคิดเจ้าของนี่เป็นจั่งใดคือเน้นปลาคักแท้ครับ
เน้นปลาก็คือว่าเรามีพื้นที่แล้วเราก็ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้มันก็บ่ได้เกิดประโยชน์หยังแหมค่ะ ทีนี้เราก็เลยว่าเราก็กินแต่กล้วยมันก็ได้แต่กล้วยนะคะ เราก็มีปลาแหน่แซมตรงร่องกลางนี่จ้ะ ถ้าเราปลูกไอ้กล้วยนะคะ เราก็เหลือไว้อยู่ตรงกลาง เราก็เน้นเป็นบ่อปลาตรงกลาง ปรับภูมิทัศน์ให้เขาอะค่ะ สวย มีปลาหลายๆอย่าง ปลูกหลายๆอย่าง แอลก็ว่าจะไอ้บ่อนี่ก็จะเอาซื้อปลาไอ้เตยก็ตัวแบนๆไหมคะ
ปลานิ่น
ปลาสลิด
โอปลาสลิด
ค่ะ มีขายอยู่ตัวละบาทเหมือนกัน
ครับเอาปลาสลิดมาเลี้ยง
ค่ะ เอาก็จะลองเบิ่งค่ะ เพราะว่าทุกคนทุกอย่างถ้าบ่ลองเบิ่งก็บ่รู้ค่ะ
ครับเฮ็ดปลาสลิดแดดเดียว
ค่ะก็เฮ็ดปลาสลิดแดดเดียว
ครับ
จั่งปลาดุกนี่คือค่ะ เป็นหยังคือเลี้ยงปลาดุกหลายก็เพราะว่าก็สิลองเฮ็ดปลาดุกแดดเดียวเบิ่งจ้ะ
โอ้
จ้ะ
นี่คือเฮาแบบว่าเฮาวางแผนไว้คร่าวๆเนาะครับเนาะ
ค่ะ คร่าวๆ อันนี้เป็นคือความคิดของเราอะค่ะ
เพื่อว่าไว้ง่ายถ้าเกิดว่าจับเป็นแบบว่าปลาดุกสดๆเพื่อมันมันขายบ่ออกง่าย
ค่ะ
เฮาก็วางแผนไว้แล้ว
ค่ะ
คือว่าสิเฮ็ดปลาดุกแดดเดียว
ค่ะ
ครับผมปลาเข็งเหนียว
ถ้าปลาเค็งนี่ตอนนี้ก็คือมีบ่อเดียวมีพันตัวนี่ก็น่าจะขายกินเป็นกิโลไปสดก่อนค่ะ เหลือกินก็เอาไปลองขายเบิ่งจั่งซี้นะจ้ะ
ครับ กินมื้อละสามโตสี่โต
กิน เอาป่นทีละสองตัวก็อิ่มแล้วจ้ะเพราะว่ามันตัวใหญ่เด้จ้ะ
ครับ
ตัวใหญ่เติบเป็นสี่นิ้ว สี่ สี่เซนนี่ นิ้วมือสี่นิ้วเด้อค่ะ
ปลูก ปลูกบักทั่วบักแตงรองรับไว้แล้วนะครับเด้อพี่น้องนี่สุดยอดไอเดียนะครับเด้อขนาดเพิ่นยังเฮ็ดงานประจำอยู่นะครับพี่น้องนี่ยังยังเป็นอาจารย์เป็นคุณครูอยู่ก็อาศัยว่าหลังเลิกงาน
ค่ะ
ครับกับวันหยุด
ค่ะ
ก็ยังเฮ็ดได้นะครับเด้อเอาการลงทุนทั้งหมดนี่จักบาทครับ
การลงทุนมันบ่ได้ลงทุนทีเดียวแหมค่ะ ค่ะก็สมมุติว่าแอ๋วเฮ็ดบ่อหนึ่งแอ๋วก็ลงทุนค่าผ้านี่สองร้อยค่ะ ผ้าอ้อมหนึ่งในบ่อหนึ่งสองร้อยนี่พันปลาก็อีกพันหนึ่งก็เป็นพันห้าค่ะ
อ๋อ
เราบ่ได้เฮ็ดทีเดียวเด้ค่ะก็ค่อยๆเฮ็ดไปแหมจ้ะ
ครับ
ค่ะ ค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะการทำเกษตรบ่แม่นว่าสิเฮ็ดปุ๊บปั๊บทีเดียวเราก็ค่อยๆเฮ็ดไปแต่ละอย่างเราคิดได้เราสิเลี้ยงปลาอันใดเราก็ค่อยมาขุดทีละบ่อไปเรื่อยๆค่ะซื้อพอให้บ่อสำเร็จแล้วเราก็ค่อยซื้อปลามาลงบ่อค่ะ
อืม
เราปรับภูมิทัศน์ไว้แล้วเราก็เอาปลามาลงเลยจ้ะ
โอ้ สุดยอดนะครับ พี่น้องเขาท่านะครับนะจากมาปีกายนี่ก็สิเป็นกล้วยหมดเลยเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ผุ่นทางเขาหลังเถียงผุ่นนะครับเพิ่นสิปลูกกล้วยสามแถว
ค่ะ
นะครับ ห่างกันสามเมตร สามเมตรได้นะครับครับ
ค่ะ
ก็ขุดตรงกลางออกขุดแถวกลางออกนะครับ ก็สิได้บ่อปลาสวยๆพอดีเลยครับนี่ใครอยากขุดบ่อเองก็นานี่นี่เหมาะสุดเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าหน้าฝนขุดง่ายนะครับได้ทำมองได้น้ำมาถ่วมขุดได้ครับขุดเอาเลยครับ เอาเมื่อยป่ะครับคุณครับ
ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยค่ะเฮ็ดหยังมันก็เมื่อยหมดอะจ้ะอยู่ที่ว่าเราจะตั้งใจบ่สิ่งที่เราเฮ็ดมีจุดมุ่งหมายว่าเราจะเฮ็ดอิหยังแหมจ้ะจั่งแอ๋วขุดบ่อนี่ค่ะแอ๋วถามว่าเมื่อยบ่แอ๋วก็เมื่อยค่ะแต่ว่าเราตั้งใจว่าเราอยากเลี้ยงถ้าเราถามว่ารอรอหยังรอรอมื้อนั้นรอมื้อนี้เฮ็ดมื้อใดแล้วมันจะได้มื้อใดค่ะแอ๋วก็คือตั้งใจว่าเออเราก็ต้องเฮ็ดให้ได้ตามที่เราอยากเฮ็ดคือถ้าลงมือทำคือคำตอบถ้าเราลงมือทำปั๊บเราก็สิได้สิ่งที่เราต้องการค่ะคือจุดประสงค์แอ๋วคืออยากเลี้ยงปลาแล้วก็อยากขุดเองอยากขุดแบบมันแมคโครมันเข้าบ่ได้ค่ะมันจำเป็นเพราะว่าข้างๆก็สิมีแต่เข้าหมดแล้วมันก็ต้องขุดแหมค่ะก็ต้องลงก็ต้องเฮ็ดทีนี้เราเฮ็ดเสร็จแล้วเราก็เอองามเด้เนาะเฮ็ดไปเด้ <laughs> ก็เลยเออก็มีความสุขในการที่ว่าเราได้เฮ็ดด้วยน้ำพักน้ำแรงเราแหมจ้ะถ้าถามว่าเมื่อยก็คือเมื่อยค่ะทุกคนมันก็ต้องเฮ็ดหยังมันต้องเมื่อยค่ะนอนอยู่ซื่อก็เมื่อยจ้ะ
ครับ นอนเว้นตื่นขึ้นมานอนจักสองสามชั่วโมงตื่นขึ้นมาโอ้กูคือเมื่อยแถวะ
ทั้งที่บ่ได้เฮ็ดหยังก็เมื่อยจ้ะ
<laughs> นอนหลาย
นอนหลาย
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดหยังกับเมื่อยนะครับ พี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าตัวนี้เมื่อยแล้วเขามีประโยชน์
จ้ะ
ครับได้อยู่ได้กิน
จ้ะ
เป็นแหล่งอาหารระยะยาว
ค่ะ
ครับเป็นสวรรค์บนดินนะครับเด้อแล้วก็มีความสุขพร้อมนะครับเด้อเอาหอยเชอรี่ยังมีมีแบ่งปันบ่ครับ
หอยเชอรี่สีทองก็มีแบ่งปันจ้าถ้าผู้ใดที่อยากทดลองเลี้ยงก็คือติดต่อได้จ้ามีทุกไซส์จ้า
ครับ ติดต่อที่ Facebook
Facebook ของแอลก็จะเป็นแอลสามใบเถาค่ะ
ครับ
ค่ะเพจของแอลก็จะเป็นครูแอลฟาร์มหอยเชอรี่สีทองขอนแก่นจ้ะ
อืมเบอร์โทร
เบอร์โทรของแอลก็จะเป็นศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าสาม เก้าห้าหนึ่งสี่ค่ะ
ครับผมคุณครูแอลนะครับเอาฝากถึงพี่น้องจักหน่อยนะครับสุดท้าย
อ๋อถ้าเป็นใน การทำเกษตรนะจ้ะ เราก็ต้องลงมือทำคือคำตอบจ้ะ ลงมือทำนี่คือหมายความว่าเราก็ลงมือเฮ็ด ถ้าเราคิดว่าเอออยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะ แต่เราแค่คิดเฉยๆ เราบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้ค่ะ ถ้าเราลงมือทำนี่คือเราอยากเฮ็ดหยัง เราอยากเลี้ยงปลา สมมุติว่าของเอาเลี้ยงปลาเนี่ยค่ะ เราก็เห็นพื้นที่ว่างนี่เนาะ เราก็มาขุดเบิ่ง ทีนี้เราก็ลองขุดเสร็จแล้ว เราก็ปรับปรุงพื้นที่ให้พร้อมที่จะเลี้ยง เราก็ได้บ่อปลาออกมาในลักษณะเสร็จสมบูรณ์จ้ะ
อืม
ค่ะ
ครับ ถ้าบ่กล้าลงมือทำบ่กล้าก้าวจักเทื่อมื้อใดสิไปฮอดจุดหมายปลายทาง
แม่นจ้ะก็คือแค่คิดเฉยๆก็ไม่ได้ค่ะ
เนาะครับเนาะ
มันต้องลงมือทำจ้ะ
ครับ
ค่ะ
คิดแต่ว่าโอ้ยกูอยากเฮ็ดเด้ออยากมีนั่นมีโน่นมีนี่แต่ว่าบ่ลงมือทำจักเทื่อ
ค่ะ แล้วก็
ครับ
ทุนอีกจ้ะ ถ้า โอ๊ยบ่มีทุนเนาะ ถ้ามีทุนหลายๆ มันก็คงจะบ่ได้มาเฮ็ดจั่งซี้ดอกค่ะ ถ้าเรามีทุนน้อยๆหรือว่าเรามีแบบอยากกินเอายาวๆ เรามีทุนเยอะๆ เราก็ไปซื้อนั่นซื้อหั้นในห้างในหยังเราซื้อกินได้ค่ะ ทีนี้ทุนที่เรามีสามารถหมดไปไหมหมดได้ค่ะ ถ้าเราไม่ต่อยอด ทีนี้ถ้าเรามีทุนหลายๆเราก็มาขุดรถจ้างรถแมคโครขุดเลยค่ะ แต่ถ้าเราอยากมีความสุขในการทำเกษตร เราต้องมาขุดลองทำเล็กๆน้อยๆก่อนค่ะ เริ่มจากเล็กไปหาใหญ่จ้ะ
อืม
ค่ะ
ครับเอาก็สิประมาณนั้นนะครับเด้อใครอยากเยี่ยมชมแปลงหรือว่าอยากได้ผลผลิตของเพิ่นนะครับ มีหลายอย่างกิ่งตอนบักนาว
จ้ะ บักนาวก็มีจ้า มีพันธุ์แม่ไก่ไข่ดก
ครับ
แล้วก็แป้นพิจิตร แล้วก็ไร้เม็ดจ้ะ
ครับหลากหลายสายพันธุ์โทรหาครูแอลตามนั้นนะครับอ่าโอเคมื้อนี้ก็ขอบคุณครับครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณครูแอลธันวลัยศรีเชียงสาที่ให้เยี่ยมชม สวนนี่ครับบ่อขุดเองโดยมือโอ้นี่ทางอันทางออกเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นเอาอันนี้มัดไว้นะครับ
อ่า อันนี้ยังทันได้ซื้อคอกมาใส่
ครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมรายการ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ